안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Say My Name กับ เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองนะครับคือ Wave Way ตอนนี้เนี่ยก็มีการปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับใกล้ถึงวันเปิดตัวเดบิวต์ของ Say My Name อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองเนี่ยเผยให้เห็นถึงฉากนะครับหลายซีนมากๆซึ่งหลายๆคนคาดว่าน่าจะทั้ง เอ็ม วี เลยนะครับที่เราจะได้เห็นเด็กๆ Say My Name มาถ่าย เอ็ม วี ที่ประเทศไทยไวบ์ทุกอย่างคือไทยแลนด์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กๆนะครับปั่นจักรยานขนมเอยที่พ่วงอยู่กับรถจักรยานนะครับแล้วก็สถานที่หลากหลายสถานที่ที่อยู่ในประเทศไทยผลไม้เอยร้านอาหารเอยน้ำมะพร้าวละหนึ่งสายไหมอีกหนึ่งนะครับจักรยานไวบ์ดีก็จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุดไม่รู้ว่าน้องคานีเนี่ยจะแอบร้องเพลงนี้ให้ member เนี่ยฟังหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพูดถึงจักรยานตอนนี้มันก็ต้องเพลงนี้แล้วนะครับแต่ใน เอ็ม วี เนี่ยไม่มีแบบนี้จะมีแต่ความสดใสน่ารักแล้วก็เต็มไปด้วยแบบว่า energy ที่ร่าเริงให้กับแฟนๆแน่นอนนะครับเป็น เอ็ม วี teaser ตัวที่สองเนี่ยเผยให้เห็นถึงความสดใสของ Say My Name ความน่ารักของเพลงนะครับซึ่งเข้ากันได้ดีมากมาถ่ายที่ไทยแต่เปลี่ยนบรรยากาศความร้อนความฮอตของเมืองไทยให้กลายเป็นความน่ารักมีแฟนๆแซวกันนะครับว่า Say My Name มาถ่าย เอ็ม วี ที่ไทยตอนนี้เนี่ยน่าจะคิดว่าเข้าฤดูหนาวแล้วคงจะอากาศเย็นสบายนะครับแต่นั่นแหละน่าจะร้อนกันมากๆเดี๋ยวรอวันที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการปล่อย เอ็ม วี ออกมานะครับมารอดูกันดีกว่าว่า member จะมาเล่าถึง moment ตอนถ่าย เอ็ม วี ที่ไทยกันไหมนะครับเชื่อว่าน่าจะมีแหละไม่งั้นก็รอดูเบื้องหลังกันได้เลยใครที่ได้ดู teaser แล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับกับ Wave Way จาก Say My Name และยิ่งมาถ่ายที่ไทยแบบนี้แล้วด้วยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับกระแสดีมากเลยนะทุกคนมีทั้งแฟนอินเตอร์แฟนเกาหลีแฟนญี่ปุ่นแฟนไทยก็เข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยวถ้าหากว่า Say My Name เดบิวต์ปุ๊บจะมาชวนทุกคนเมาส์กันอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยสวัสดีครับอันยอง